แม่พี่น้องมื้อนี้สิมาแกงเห็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นแล้วเฮาก็อั่นยองยานางล้างมือให้สะอาดเด้อพี่น้องแล้วก็หายานางมายอง ยองยาน้ำยานางให้มันข้นๆการตำบักพริกพี่น้อง โอ้ยเหี่ยเม็ดหนึ่ง เฮาสิใส่เห็ดไปเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าอั่นเห็ดอันนี้แม่ไปหามาแล้วก็นึ่งไว้ใส่ในช่องฟรีซไว้ให้มันก็ยังมีน้ำแข็งเกาะ ฉะนั้นแล้วเราก็ใส่ไปเลย แล้วบัดนี้เราก็ไปค้างไฟให้มันละลายพี่น้อง ท่าให้มันเดือดบาด ท่าหม้อเดือดพี่น้องเก็บผักอีตูท่า ผักอีตูก็แม่ปลูกไว้พี่น้องเอ้ยผักบ่อึดอยากอึดกินบักพริกก็ปลูกเอง อยากกินหยังก็ปลูกเอา ได้กินเบิดซุอย่าง ปลอดสารอีกพี่น้องปลอดภัยอีก ค่ะแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ยใส่ปลาแดก ลงไป คนจักหน่อย คนจักหน่อยพี่น้อง เห็ดสำมะปีจะเป็นเห็ดหยังแหน่หลายเห็ดหลายอย่างเห็ดกอเห็ดดิน อ้าวพี่น้องบาดนี้ใส่ใบอีตูลงไป ใส่ผักอีตูชิมเบิ่งบาด อ้ายแซ่บแล้วจ้าแซ่บจ้า